วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาที่ MSU Space มหาวิทยาลัยมหาสารคาม อยู่เยื้องกลับหอพักกันทรวิชัย สามารถเดินข้ามสะพานมาได้เลย เดินมาถึงด้านหน้าถอดรองเท้าเสร็จแล้วก็สามารถเดินเข้าไปข้างในได้เลย บรรยากาศด้านในโดยรวมชั้นหนึ่งสามารถเลือกใช้งานตามความต้องการของเราได้เลยมีโซนส่วนตัวให้เลือกใช้ แต่ละจุดมีปลั๊กไฟสามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะ แอร์ที่นี่เย็นมากไม่ต้องห่วงเลยว่าจะร้อน ดูชั้นหนึ่งแล้วเราไปดูชั้นสองกันต่อคนที่ชอบความไพรเวทน่าจะถูกใจ ชั้นสองจะมีความส่วนตัวขึ้นมากกว่าชั้นหนึ่งใครที่ไม่ชอบคนเยอะแนะนำชั้นสองสำหรับห้องประชุมหากต้องการใช้ต้องจองก่อนนะครับ